สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซองคือเก่านะครับ
จ้า จ้า
เพราะว่า คลิปนี้สิมาเว้าเรื่องอันนี้ เลขชอบส่วนตัวบุญนำโชคื
อ ม
นะครับเลขชอบส่วนตัวบุญนำโชค
จ้า
หลังจากเล่าที่ผ่านมาเนาะเลขลาวมื้อวันจันทร์
จ้า
นะครับ1919ว่าซั่นเข้าของบุญนำโชคโอ้ย ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเข้าจังสั่นที่ตอนนั้นฟันมาหยังก็เห็นผู้เฒ่าดีเนาะ
จ้า เห็นผู้เฒ่าสองคนนั่งเฮียงกันว่าซั่น
ก็เลยเอาว่าผู้เฒ่านี่มันเป็นเก้าอยู่แล้ว
จ้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้าอยู่แล้ว ก็เลยเอามาจับใส่นั่นจับใส่นี่มันเลยเข่าไปเข่าน้อยเข่า
จ้า
ลาวนะครับ
จ้าทั้งน้อยทั้งลาวแตกกระจายบุญนำโชค
แมนแตกกระจายบัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกแล้ว
ฝันอีกแล้ว
ฝัน
เป็นหยังคือฝันดูแถก่อนเลขลาวนี่ฝันตลอดเลย
จักบ่รู้คือกันช่วงนี้มันเป็นจังซี่
จ้า
ฝันอยู่แต่บัดนี้ถามว่าสิซื้อบ่บ่ซื้อมื้อ
จ้า ซื้อบ่ได้เด้
นี้ ซื้อบ่ได้คันซื้อนี่เพี้ยนทันทีนะครับความหมายเสียมาบ่อยฟังนี่เอาไปให้ FC เอาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปพิจารณา
จ้า
ไปเป็นแนวทางนะครับบุญนำโชคบ่ได้หมายความว่าการฝันเทื่อนี้ของบุญนำโชคนะ มันจะเข้า 100% นะครับผม
จ้า แต่ว่าก็คิดว่าสิเข้าอยู่ว่าเถาะ
คิดว่าเพราะว่ามัน มีเขาไม่รุดนั่นล่ะไปแต่
<laughs> จ้า
มักนะ
อืม
มื้อนี้มักก็เลยว่าเอ้า ไหนๆก็อันนี้ละสิลองเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
จ้า
เว้าถึงเรื่องฝันน่ะ มันก็คือว่า นั่นล่ะครับเป็นจังซั่นล่ะครับ FC ครับ
ยังบ่ทันได้เว้า เว้าก่อน
บ่แม่นหยังหรอก
<laughs> FC ก็แบบ โอ้
ฝันอันนี้ มัน เป็นหยังดอกช่วงนี้
จ้า
ฝันเห็นแต่แม่ยิ่ง
อืม อืม
ฝันเห็นแต่ผู้หญิงนะครับเป็นเพื่อนบ้าง
แม่นอยู่ดอก
มีฝันเห็นเพื่อนแม่ยิ่งเพื่อนเก่ามาอีกมือนึงฝันเป็นเพื่อนผู้ชายแม่นบ่
จ้า
แล้วก็มาฝันเห็นแบบ จังซี่ล่ะอีหยังประมาณนี้แล้วเมื่อคืนนี่ฝันอีก
อืม
เลยคิดว่า ตอนแรกนะคิดว่า มักนะมักเลข 4554
จ้า อืม
มักเลข4554ที่เว้าลงไปในคลิปไผน้อ
เซียนเตี้ยบ่
นั่นละประมาณนั่นละ
จ้า
ใจคิดว่าห้วยเลขใหญ่งวดนี่สิบ่ออก4554บ่คิดอันนี้คือคิดืเล่นๆดิคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าหยังฮู้บ่
อ ม
ช่วงนี้นะ
จ้า
น้ำมันท่วม
อ๋อ แม่นแม่น
กรุงเทพเสร็จปั๊บ พอน้ำท่วมปั๊บห้วยมันสิบ่ออกใส่เลขปี54บ่
อืม
เลขนี่รัฐบาลไทยน่ะ
จ้าจ้า
สิบ่ออกใส่ปี54บ่อีหยังประมาณนี้
เพราะว่าเดือนนี้น้ำท่วมกรุงเทพเนาะ
แม่นก็เลยเฮ้ยจังใดวะคิดอันนี้คิดนะคุณพ่อคุณแม่
จ้าจ้า
หรือจังใดดีน้อหรือจังใดดี บัดนี้มาเมื่อคืนนี่มาฝันว่านี่ เหมือนเพื่อนผู้หญิงนะครับมานั่งยุ่งคางอีกแล้ว
อีกแล้ว
อ้าวถามว่าแม่ยิ่งกับผู้ชายน่ะ นั่งคู่กันมันเป็นหนังไปเป็นไปบ่ได้ดอกนอกจากหาซี่ที่หาแม่นบ่ล่ะ
เตะเขาโกยของวัด
ไม่ใช่อันนี้คือพูดว่า
<chuckles> ตีความฝันว่าเถอะอืม
ตีความฝัน แม่ยิ่งนั่งข้างตีอีหยังสนะ908สันบอก
<laughs>
ก็ตี454เห็นตัว ก็เลย คิดว่า มันต้องมา4ล่ะ
อันนี้หมายถึงรัฐบาลไทยหรือว่า ลาวมื้อนี้
กสิปล่อยใส่ลาวมือนี่ก่อนเพราะว่าปกติคันฝันปั๊บมันสิมาออกเลย
อ๋อ จ้ะ
คันฝันปั๊บมันสิมาออกเลย กสิตีใส่ลาวกับน้อยมือนี่ก่อน
จ้ะ
ว่าบุญนำโชคมักตัวใดแน่มือนี้นะครับ
อืม
กา วันนี้ มัก4นะครับ
น่ะ
<laughs> วันนี้บุญนำโชคชอบ4มาก
<laughs> เออ
นะครับ
บอกคือแท้อันนี้ <chuckles>
บุญนำโชคชอบ4มาก
คุณน้ำโชคเป็นคนชอบสี่เหรอโอ้
ก็เลย
<chuckles>
ไปเอา4มาจับคู่เนี่ย6หางนะครับ
จ้ะ
ก็คือ40 41 44 45 47 49
อืม
กันไป3หาง
จ้ะ
เอ้ยกันไป2หาง2หางก็คือ37กับ38นะครับ
อืม
แต่ใจลึกๆคิดว่าเลขชุดเนี่ย สิมาห้าน้อย
โอ้ยก็ อยู่แล้วล่ะก็เพราะไอ้ถ้าปล่อยออกมายามใดก็เข้าฮานอยตลอดเลย
ว่าถึงห้าน้อยปล่อยไปในกลุ่มนี่ เข้ามาหลายมือแล้วดิ
ทุกวัน
เขาบอกว่าของปูปุกผีเขา
จ้ะ
ปูผีสี่งวดติด ปูปุกผีสี่งวดติดแล้วก็งวดนี้ขั้นเขาอีกงวดที่หา
เออ จ้ะ
มือว่านบุญนำโชคปล่อยในน้อยในกลุ่มกับเขานะครับ
อืม
แต่เลขมือนี่ที่ฝันเมื่อคืนเนี่ย
จ้ะ
เราเอามาตีเป็นตัวเลขมือนี่ คิดว่ามันสิมาน้อย นะครับ
อืม
คิดว่ามันสิมาน้อย หลายกว่าลาวแต่บ่ได้หมายความว่ามันสิบ่มาลาวดิ FC ฟังดีๆนะครับ
จ้ะ
คิดว่ามันจะมาน้อย มากกว่าลาว
จ้ะ คิดว่าเปอร์เซ็นต์สิไปน้อยนี่หลายกว่าเปอร์เซ็นต์ไปลาวซื่อๆแต่
แมนแมนแมน
ที่จริงทั้งน้อยทั้งลาวเป็นไปได้เบิดที่มันสิมา
แมน
จ้ะ
ปกตินี่บุญนำโชคฝันปั๊บ พันฝันว่ามักตัวใดนี่สิเอาตัวนั้นมาจับกูเลยปึ๊บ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 
อืม
บ่ได้ไปแบบว่า ไปเอาหลายๆหลายๆอันมาร่วม
จ้ะจ้ะ
มาร่วมเป็นชุดหนึ่งไปเอาตัวนั่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั่นมาร่วมเป็นชุดหนึ่งบอคันบุญนำโชคฝันปั๊บเสียเอาตัวเด่นตัวหนึงละเอาไปจับคู่เลยปึ๊บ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 เป็นซี่เอาช่วยคุณพ่อคุณแม่เบิ้ง
อื ม จ้ะ
นี่นะครับ นี่ก็คือบุญนำโชคชอบส่วนตัวนะครับลาวนอยนะครับ
จ้ะ
แต่คิดว่าในใจลึกๆน่าจะมาหน่อยมากกว่าลาวนะครับ
อืม
แต่บ่ได้หมายความว่ามันสิบ่มาลาวดิครับ FC
จ้ะ
ก็คือวิ่งไปที่4วันนี้ชอบ4นะครับวิ่งไปที่4นะครับ จับคู่ก็คือ40 41 44 45 47 49ตอนแรกว่าเสี่ยว48นั่นมันออกแล้วเมื่อวานนี่
จ้ะ เอ้ามันออกได้อีกด้วยค่ะ
แมนถูกต้องแต่มือนี่บ่ให้มันออก
โอ้
ความหมายนะ
เหยียบไว้แล้ววะเถอะ
แมนบ่ให้มันออกคิดว่าอยู่ในนี่ละ หกหางกับพ่อ
สิให้มีแต่ในนี้เท่านั้นที่สามารถออกได้
แมน
48นี่มันมาแล้วเหยียบไว้แล้วบ่ให้มันขึ้นมา
แมน แมนแมนนี่เลย
อื ม
บาดนี้ถามว่าโตมักกับจังที่เบาก็คือ 45 45กับ41นะครับผม
จ้ะ
ถ้าภาษาหน่อยเขาก็ว่าเอา4ไปรูดว่าสันบอก
จ้ะ
เอา4ไปรูดเอาไปวิ่งนะอย่างประมาณนี้ละ
จ้ะ
กระโตกันกับ2หางก็คือ37 38นะครับ นี่ อันนี้คือ ที่บุญนำโชคชอบส่วนโต
จ้ะ
นะครับ ทางคุณพ่อคุณแม่คันมักตามกระจัดคันคัดกระพานก่อนนะครับ เพราะว่าบริหมายความว่ามันจะ ถูกบริหมายความว่ามันจะเข่านะครับเอาให้เป็นแนวทางนะครับ
จ้ะ
เอาให้คุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทาง
แต่ว่าก็มีความน่าจะเป็นสูงว่าเถอะ
ถามว่าสูงบอ มั่นใจไปทั้งน้อยนี่ 80%
โอ้ย
เอา
ดีนึกว่ามันจะบอกว่า80
อันเนี้ย
ล้านเปอร์เซ็นต์
บอสเอากระเบ้าแค่ 100% เบ้าแค่ 100% มั่นใจไปว่ามันเด็กจุดนี้มันสิไปน้อยนี่
จ้ะ
80%
อืม
นะครับ ขั้นสมมุติว่ามันไปน้อยแล้วนะ ค่อยไปดึกเล่าต่อเข้าใจปะ
อืมจ้ะจ้ะ
หมายถึงว่าให้มีทุนมีห้อนก่อน
จ้ะ
ค่อยไปดึก เล่าต่อนะครับเลขชุดนี้
จ้ะ
อ่ะช่วยคุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกเทีนึง นี่แหละ วิ่งไปที่4นะครับ40 41 44 45 47 49นะครับ ตัวกันกับ2หางก็คือ37 38 บุญนำโชคชอบส่วนตัวนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ถามมาหลายนะ
จ้ะ
ถามมาหลายว่าอุ้ย บุญนำโชคเลขบุญนำโชคกับเขาดีอยู่คือเอาไอ้
มาลงช่องแน
มาลงช่องแน่ยังคือไปปล่อยตาในกลุ่มแถยังสิ
่จ้าเพราะว่า จ้าบางคนบางท่านเพิ่นก็บ่ได้อยู่ในกลุ่มเนาะเพิ่นก็เลยอยากเห็นนำแหน่ทางช่องเอาลงทางช่องนำก็เลยเฮ็ดลงให้นะ
ครับ ครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้สิเป็นอันนี้ดิปูปุกผีคุยกันแล้วมาแล้วมาแล้วจริงๆมาแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานได้ออกนอกพื้นที่ก็เลยแบบ
มาแล้วบ่ อ๋อ บ่ จ้าจ้า
ยากในจักหน่อยนะครับมื้อนี้นะโอ้หลายคนปูปุกผีแน่
จ้า
ไผเนี่ยอีกโอ้หลายอยู่
อืมสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ
สำหรับรัฐบาลไทยอันนี้นะสิเป็นลาวน้อย
จ้ะ
จบจากคลิปบุญนำโชคนี่
จ้ะ
ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นลาวน้อย
จ้ะ
แล้วหลังจากนี้ก็คือสิเป็นไทย
เป็นไทยแล้วจ้ะ
รัฐบาลไทย
<laughs> หลังจากคลิปนี้ว่าเราสิเป็นไทยแล้วจ้ะ
แมน
<laughs>
เอาก็ชัดเจนนะครับก็ชัดเจนของทุกๆสำนักก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับโชคดีรับเงินไหลรับทอง
ใช่ค่ะ
เงินไหลกองทองไหลมานะครับเทมาเทมา
จ้ะ
เปลี่ยนจากน้ำท่วมเป็นเงินซะเปลี่ยนจากน้ำท่วมเป็นทองซะไหลใส่เฮียน
แมน จ้ะ
ไหลเขา ให้แบกไปว่าไหวรถ
เบ้า
เฮ็ดเหล้าเก็บรถเงินทอง
<laughs>
คันบ่พ่อก็ ไอ เอาแมคโครผมมาขุดฝังไว้
บู
เงินทองมันหลายเด้ไอ้จักเสียไว้ใส่
เอาเอาเอา
เอาไปฝากธนาคารก็ ย่านมันเสีย
จ้ะ
นะครับ นั่นละเอา
อืม
กา เนาะชัดเจนเนาะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
ชัดเจนชัดเจนสำหรับ
สำหรับ แนวทาง ตัวเลขลาวนอยของบุญนำโชคชอบส่วนตัวนะคะ
ครับผม
จัดทำลงให้แล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินจ้ะ
ครับ ครับ เอาจังไดกาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ